ช่วงรู้เพื่อรวยสนับสนุนโดยกรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์
เมื่อพูดถึงก๋วยเตี๋ยวเชื่อว่าทุกท่านต้องรู้จักเป็นแน่แท้นะครับก็เพราะก๋วยเตี๋ยวนี้ถือเป็นอาหารชามโปรดของคนไทยเราชามหนึ่งเหมือนกันโดยเฉพาะถ้าเจ้าไหนใส่เครื่องเคราเยอะๆแล้วล่ะก็รับรองลูกค้าติดกันงอมแงมเชียวนะครับและหนึ่งในบรรดาเครื่องก๋วยเตี๋ยวที่นิยมก็คือลูกชิ้นที่มักจะเป็นหมูเนื้อไก่หรือไม่ก็ปลาแต่วันนี้รู้เพื่อรวยเราติดใจลูกชิ้นปลาครับถึงกับต้องนำสูตรการทำมาเผยแพร่กันก็อยากให้ท่านผู้ชมได้อร่อยกันทั่วไทยนี่ครับการทำลูกชิ้นปลาในวันนี้เราใช้ปลาที่หาง่ายอย่างปลาดุกครับขบวนการทำก็เริ่มดังนี้ ให้นำปลาดุกอุยเทศที่ขนาดสักสามตัวหนึ่งกิโลกรัมมาล้างน้ำเอาเมือกออกแล้วก็แล่เอาแต่เนื้อปลาออกมาหั่นให้มีขนาดเล็กลงสักหน่อยจากนั้นก็นำไปแช่ในน้ำเกลือที่มีความเข้มข้น ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ประมาณ ห้า ลิตรต่อเนื้อปลา หนึ่งกิโลกรัมนะครับเพราะเจ้าน้ำเกลือนี้จะช่วยจับไขมันและดูดกลิ่นคาวของปลาออกมา เมื่อแช่ไว้สักครู่ก็ตักขึ้นมาพักให้สะเด็ดน้ำแล้วก็ใส่ในผ้าขาวบางเพื่อที่เราจะได้บิดเอาน้ำในเนื้อปลาออกอีกครั้ง หลังจากนั้นก็นำมาใส่ในเครื่องบดเนื้อปลาบดให้ละเอียดแล้วก็พักไว้มาดูเรื่องของเครื่องปรุงกันก่อนได้แก่เกลือหกช้อนชาซึ่งเราจะต้องใส่ลงไปบดรวมกับเนื้อปลาก่อนเพื่อที่เกลือจะได้ดึงโปรตีนออกมาทำให้ลูกชิ้นของเรามีความเหนียวมากยิ่งขึ้นสำหรับส่วนผสมอื่นๆก็ได้แก่แป้งสาลีเศษหนึ่งส่วนสี่ถ้วยตวงน้ำแข็งบดสองถ้วยตวงผงฟอสเฟตเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาผงอันนี้เอาไว้ใส่ยามเนื้อปลาไม่สดนะครับถ้าสดอยู่แล้วก็ไม่ต้องใช้ ส่วนผสมต่อไปก็เป็นผงชูรสเล็กน้อยครับประมาณครึ่งช้อนชาและสุดท้ายพริกไทยสองกับอีกเศษหนึ่งส่วนสี่ช้อนชาครับ ส่วนผสมต่างๆนี้เราจะค่อยๆใส่ลงไปในเครื่องบดนะครับปั่นสักครู่ใหญ่จนได้ที่ก็ดูจากการจับเนื้อปลาขึ้นมาดูถ้าแตกกันแล้วมีใหญ่แสดงว่าใช้ได้ดีเลยทีเดียวล่ะครับ ขั้นตอนต่อมาก็จะมาถึงการทำให้เป็นลูกๆแล้วด้วยการตักเนื้อปลาใส่ในถุงพลาสติกที่เราทำด้านหนึ่งแหลมๆตักเนื้อปลาใส่แล้วก็บิดถุงให้เป็นเกลียวแบบนี้ครับตัดถุงด้านมุมแหลมออกพอบิดถุงเนื้อปลาก็จะออกมาเราใช้ช้อนตักใส่ลงไปในน้ำอุ่นประมาณ สี่สิบ องศาเซลเซียสปั้นเนื้อปลาให้เป็นก้อนลูกชิ้นลูกพอเหมาะๆแช่ไว้ประมาณ ยี่สิบ นาทีหลังจากนั้นก็ตักลูกชิ้นทั้งหมดขึ้นไปใส่ในหม้อน้ำร้อนที่อุณหภูมิประมาณ เก้าสิบ องศาเซลเซียสพักไว้ ห้า นาทีให้ลูกชิ้นสุกซึ่งเราก็จะสังเกตได้จากลูกชิ้นจะลอยตัวขึ้นมาก็ถือว่าใช้ได้แล้วล่ะครับ ก็ให้รีบตักลูกชิ้นปลาดุกของเราขึ้นมาใส่ลงไปในน้ำเย็นที่ผสมน้ำแข็งไว้แช่ลูกชิ้นต่อไปอีกยี่สิบนาทีเพื่อให้ลูกชิ้นได้เซ็ตตัว เห็นไหมครับท่านผู้ชมว่าการทำลูกชิ้นอร่อยๆสักลูกหนึ่งไม่ยากอย่างที่คิดแล้วคราวนี้เจ้าลูกกลมๆที่อุดมด้วยโปรตีนนี้ก็จะสร้างความสุขให้กับมื้อก๋วยเตี๋ยวของคุณและครอบครัวได้มีความหมายมากยิ่งขึ้นนะครับ และสุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณภาควิชาผลิตภัณฑ์ประมงคณะประมงที่เอื้อเฟื้อสูตรลูกชิ้นอร่อยๆนี้ให้เรานะครับ
ผลิตภัณฑ์ตราแม่ครัวฉลากทอง ขอมอบของที่ระลึกให้กับผู้ร่วมรายการประจำสัปดาห์คือ เครื่องปรุงรสของผลิตภัณฑ์รวมตราแม่ครัวฉลากทองหนึ่งชุดใหญ่ ขอขอบคุณ กรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์
คำถามประจำวันที่ สิบ กรกฎาคมถามว่ากระดาษสาทำมาจากอะไร คำตอบที่ถูกต้องคือเปลือกสา ผู้ตอบคำถามถูกจะได้รับของที่ระลึกจากบริษัทแชมเปี้ยนฟาร์มาจำกัด เวชภัณฑ์ดีมีมาตรฐาน คำถามประจำสัปดาห์นี้ถามว่ามะม่วงพันธุ์ต่างประเทศที่สามารถนำมาแปรรูปเป็นน้ำมะม่วงได้มีชื่อว่าอะไร ก มะม่วงพันธุ์พาลเมอร์ ข มะม่วงพันธุ์ชวา ส่งคำตอบมาได้ที่รายการเกษตรศาสตร์นําไทย ตู้ปนหนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด ปทฟ.เกษตรศาสตร์ กรุงเทพ หนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สาม
สำหรับท่านผู้ชมที่ต้องการเอกสารต่างๆที่ได้เคยออกอากาศไปแล้วในรายการนะครับท่านสามารถเขียนจดหมายพร้อมสอดสแตมป์จำนวนห้าบาทส่งมาได้ที่รายการเกษตรศาสตร์นําไทยตู้ไปรษณีย์หนึ่งศูนย์เจ็ดเจ็ด ปทฟ.เกษตรศาสตร์กรุงเทพหนึ่งศูนย์เก้าศูนย์สามทางรายการก็จะรีบจัดส่งเอกสารไปให้ท่านทันทีครับ วันนี้น่าเสียดายนะครับเวลาของรายการเกษตรศาสตร์นําไทยก็หมดลงแล้วครับพบกับรายการนี้ได้ใหม่ในเย็นวันอังคารหน้าเวลาดีสี่โมงครึ่งทางสถานีโทรทัศน์ ไอ ที วี วันนี้ผมลาท่านผู้ชมไปก่อนสวัสดีครับ
สัปดาห์หน้าติดตามชมช่วงภูมิปัญญาแผ่นดิน เรื่องการอนุรักษ์แมลงทับ ช่วงสินทรัพย์จากงานวิจัยเรื่องภาชนะบรรจุภัณฑ์ย่อยสลายได้ทางชีวภาพ และช่วงรู้เพื่อรวยเรื่องกะหรี่ปั๊บ
นทรีกำลังแรกผลิไม้ได้สิจะเขียวงามตา อยู่ชั่วนาตาปี สีไม่มีรอยรา เขียวขจีสดใส ชื่นหัวใจของเกษตรทุกครา ชื่นหัวใจของเกษตรทุกครา